แปะเดียวก็ถือว่าเด้งขึ้นมาในกล่องจดหมายมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวผมกดให้ดูนี่ อย่างที่เห็นเลยว่าตั๋วกาชาตอนนี้ได้ทำการเด้งเข้ามาในกล่องจดหมายของผมมาถึง 6 ใบแล้ว สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto วันนี้ผมขอแนะนำเป็นแอป UgPhone แอปพลิเคชันที่จะมาช่วยทุกคนฟาร์มเกมได้สะดวกขึ้นง่ายขึ้น แอป UgPhone เป็นแอปพลิเคชันในระบบคลาวด์มือถือเครื่องเดียวก็สามารถฟาร์มเกมได้ทั้งวัน ถึงแม้ว่าจะปิดอินเทอร์เน็ตไปแล้ว ปิดหน้าจอโทรศัพท์ไปแล้ว ตัวเกมก็ยังสามารถฟาร์มให้เราอยู่ได้ สำหรับใครที่ไม่อยากจะเปิดมือถือทิ้งไว้ หรือว่ากลัวแบตเสื่อมแอป UgPhone ตอบโจทย์มากๆ ราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ 10 บาท ตัวแพ็กเกจที่ผมจะแนะนำเป็นแพ็กเกจ MVIP ซึ่งแพ็กเกจนี้จะราคาแพงกว่าแพ็กเกจปกติ 1 เท่า แต่สเปคที่เขาให้มาสูงถึง 3 เท่ากันเลย แพ็ค MVIP แพงกว่านิดหน่อยแต่ผมบอกได้เลยว่าคุ้มกว่าแน่นอน ใครที่สนใจดาวน์โหลดก็สามารถดาวน์โหลดแอป UgPhone ผ่านลิงก์ใต้ description ใต้คลิปนี้ได้เลย ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับสำหรับใครที่สนใจเติมแพ็กเกจอื่นๆต่างๆในเกม LINE Rangers ในระบบ iOS ผมก็ขอแนะนำเป็นร้านเจน้ำกระทะ Top Up Center เลย ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แล้วก็เปิดมานานกว่า 6 ปี ทางร้านรับเติมทุกแพ็กเกจในระบบ iOS ไม่ว่าจะเป็นแพ็กเกจอื่นๆต่างๆในเกม LINE Rangers ก็สามารถไปจัดกันได้ที่ร้านเจน้ำกระทะ Top Up Center ได้เลย ลิงก์ตัวจริงเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description แล้วก็ใต้ปักหมุดคอมเมนต์กันเลยนะครับ สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง isunfunny กับเกม LINE Rangers สำหรับคลิปนี้เรามาอยู่กับซีรีส์ ID ป้ายม่วงสายฟรีดองรูบี้กันอีกแล้ว ที่ตอนนี้อยู่ที่เลเวล Master U เลเวลที่ 1 นั่นเอง ตอนนี้เราเข้ามาที่โหมด PVP แล้วก็ได้รับรูบี้เพิ่มขึ้นมาอีก 120 รูบี้แล้วหลังจากที่เราไม่ได้จบลีกเพชรกันมานานมากๆ สัปดาห์นี้เราก็จบลีกเพชรเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ได้รับรูบี้มาอีก 120 รูบี้นั่นเองทำให้รูบี้ของผมตอนนี้อยู่ที่ 3,155 รูบี้แล้วก็หลายๆ คนก็เชียร์ให้ผมเล่นเลเวลนี้กันเยอะมากๆเหมือนกัน เพราะว่าหลายๆ คนมองว่าเลเวลนี้ไม่เคยมีคนทำมาก่อน ก็เลยแนะนำให้ผมทำเลเวลนี้ไปก่อนเองอะสำหรับคลิปนี้เราจะมาเปิดตามล่าเจ้าตัวของเซนคูด้วยละกัน เนื่องจากว่าเราเนี่ยก็ยังอยากจะได้เซนคูแต่หลายๆ คนเนี่ยสังเกตที่ตั๋วกาชาของผมที่มันมีแค่ 2 ตั๋วเท่านั้นหลายคนอาจจะงงว่าผมจะไปหาตั๋วเพิ่มจากไหน ซึ่งวิธีในการหาตั๋วของผมคือ มันแสนจะง่ายมากๆ ก็คือเราจะรับกันในกล่องจดหมายนั่นเอง หรือว่ากล่องของขวัญ ซึ่งในกล่องของขวัญตรงนี้ ผมจะมาเสกตั๋วกาชาให้ดูกันเลยว่า ผมจะสามารถเสกได้ทั้งหมดกี่ตั๋ว และเราจะได้เปิดกาชากันหรือเปล่า เดี๋ยวก็มาดูกันเลย หลายคนก็อาจจะสงสัยว่าผมจะไปหาตั๋วกาชาจากไหนให้มันเด้งเข้ากล่องจดหมายผมบอกได้เลยว่าผมแค่ดีดนิ้วเพียงแค่แปะเดียวก็ถือว่าเด้งขึ้นมาในกล่องจดหมายมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวผมกดให้ดูนี่อย่างที่เห็นเลยว่าตั๋วกาชาตอนนี้ได้ทำการเด้งเข้ามาในกล่องจดหมายของผมมาถึง6ใบแล้วเดี๋ยวเรามารับตั๋วตรงนี้แล้วก็ไปเปิดกันหน่อยดีกว่าว่าเราจะได้เจ้าตัวของเซนคูหรือเปล่าและตอนนี้ตั๋วกาชาของเราก็อยู่ที่ประมาณ8ตั๋วแล้วเดี๋ยวเราไปหาจากกิวอีกประมาณ2ใบดีกว่าเราน่าจะพอซื้อได้อยู่อีกสัก2ใบอ่ะเดี๋ยวเรามารับภารกิจตรงนี้กันหน่อยเลยละกันแล้วก็มาดูกันว่าเราจะสามารถซื้อได้หรือเปล่าเราสามารถซื้อได้เพียงแค่1ใบเท่านั้นแต่ก็ไม่เป็นไรอ่ะ1ใบก็สามารถเปิดได้เหมือนกันเดี๋ยวเราไปเปิดกาชากันเล็กๆน้อยๆแล้วกันเผื่อเราจะได้เจ้าตัวของเซนคูติดไม้ติดมือมาบ้างแล้วมาดูกันเลยว่า5ตัวที่เรามีอยู่ตอนนี้จะได้เซนคูหรือเปล่าก็มาลุ้นกันเลยละกันมาขอให้ได้เจ้าตัวของเซนคูเถอะถ้าผมได้มา ID ของผมเกิดแน่นอนเพราะว่า ID นี้ไม่มีตัวน้องเลมนั่นเองและผมมีกบพร้อมที่จะปั้นตัวนี้เป็นP100ด้วยโอ้โหเรียบร้อยเลยความฝันของผมก็จบลงที่เจ้าตัวของนักมายากลมูลอะเดี๋ยวเราไปตี PVP กันเล็กๆน้อยๆแล้วกันเผื่อเราจะตีไหวอยู่อ่ะเพราะว่าตอนนี้คือเราแทบจะสู้ทีมไหนไม่ได้เลยเนื่องจากว่าเราไม่มีตัว meta เข้ามาเสริมทีมค่อนข้างที่นานมากๆแล้วอ่ะทีมแรกที่เราเจอกับบอสคนนอกกฎหมายแบบนี้เราว่าเราน่าจะพอสู้ได้ไหมถ้าไม่ติดตรงที่เขามีการบินผมว่าเราน่าจะไหวแหละแต่ว่าเราต้องรีหนีก่อนมาทีมนี้มีตัวกันบินอีกแล้วทีมต่อไปมีตัวกันบินหรือเปล่าโอ้โหเจอแต่กันบินทั้งทีมเลยรอบนี้แทบไม่เจอคนที่ไม่ใช้กันบินเลย มาขอทีมไม่มีตัวกันบินหน่อยได้ไหมโอ้โหตั้งแต่ที่ตีมาคือแทบจะไม่เห็นคนไม่ใช้กันบินเลยทีมนี้ก็ยังใช้กันบินอยู่อ่ะเพราะว่าหลังๆมานี้ตัวกันบินมันเริ่มที่ทำมาเยอะมากๆเลยทำให้เราต้องสังเกตดีๆโอ้โหทีมนี้น่าตีมากๆมีตัว NFT ด้วยมาทีมนี้มีการบินเลเวล140แต่ว่าเราก็มีโอกาสที่จะแพ้เหมือนกันเพราะว่าทีมฝั่งตรงข้ามเรื่อง damage เนี่ยเขาน่าจะไหวชิวอยู่แล้วแต่ว่า damage ฝั่งเราแทบจะสู้เขาไม่ได้เลยทีมนี้มีตัวการบินแต่ว่าทีมภาคพื้นของเขาไม่ค่อยเก่งเดี๋ยวเรามาตีกับทีมนี้เลยละกันมาดูกันว่าทีมของเราที่ได้ทำการ up level มานี้มันจะทำให้ทีมของเราแข็งแกร่งขึ้นหรือเปล่าหรือว่ามันจะเป็นเหมือนเดิมก็มาดูกันที่เกมนี้กันเลยมา โฟกัสเจ้าตัวของตัวบินของผมเป็นหลักละกันเพราะว่าทีมของผมถ้าไม่มีตัวบินก็ไม่สามารถตีใครได้แล้วแล้วก็หลายๆคนคอมเมนต์มาว่าอยากให้ผมปั้นเจ้าตัวของมากุโร่หรือว่าเจ้าตัวของบาวปาทูนั่นแหละซึ่งผมก็ยังงงอยู่ว่าบาวปาทูเนี่ยมันจะช่วย ID ผมได้หรือเปล่าซึ่งตอนนี้ผมอยากจะปั้นแค่เจ้าตัวของโคนี่ที่เป็นต้านหยุด5กับเจ้าตัวของนายอำเภอแค่นั้นซึ่งตัวของบาวปาทูถ้าผมเอามาเล่นผมคิดว่ามันก็น่าจะพอช่วยได้ในระดับหนึ่งแหละแต่ว่าในตอนนี้ผมก็ยังลังเลอยู่ว่าจะปั้นดีหรือเปล่าก็ถ้าใครที่อยากให้ปั้นก็คอมเมนต์มาละกันแต่ว่า ตอนนี้คือกบของผมมันเหลือเยอะจริงๆอะถ้าอยากปั้นมันก็ปั้นได้แหละแต่ว่าบาบาทูนี่แหละปัญหาคือผมไม่ค่อยชอบหน้ามันเลยคือผมใช้ทุกทีเนี่ยผมก็ยังงงอยู่ว่ามันชนะได้เพราะอะไรทั้งที่บาบาทูความสามารถมันติดบ้างไม่ติดบ้างผมก็งงเหมือนกันว่า rate การติดมัน 100% หรือเปล่าคือบางทีเนี่ยมันแทบจะไม่ติดแบบความสามารถดื้อด้านให้ผมเห็นเลยคือมันแทบจะมีบั๊กติดตัวมันด้วยแต่ก็เดี๋ยวถ้ามีคนอยากให้ผมปั้นเดี๋ยวผมจะมาปั้นให้ดูแล้วกันสำหรับเจ้าตัวของบราวมากุโลหรือว่าบาวปาทูทีมนี้ที่เราเจอกับกินเกียร์แบบนี้บาวแบบนี้ผมว่าไม่น่าจะสู้ได้มาทีมต่อไปมีตัวกันบินหรือเปล่าไม่มีแบบนี้ก็หวานเลยแต่ว่าตะกี้ผมเห็นแวบๆว่าเขามีตัวกันบินหรือเปล่าหรือผมสังเกตผิดนี่ไงเจอแล้วการบินของเขาแต่ว่าการบินเลเวลนี้ไม่น่าจะเอาผมได้ มาดูกันว่าเกมนี้เราจะสู้ทีมนี้ได้หรือเปล่าก็มาดูที่ลูกเกมนี้แล้วกันเราจะโฟกัสเจ้าตัวของตัวบินเป็นหลักกันเพราะว่า ID นี้ของผมก็มีแค่ตัวบินแหละที่มันแบกได้ซึ่งตัวอื่นแทบจะแบกไม่ได้เลยคือเป็นตัวที่เอามายืนค้ำให้กับทีมแค่นั้นนอกเหนือจากนั้นก็แทบจะไม่มีประโยชน์อะไรเลยมา ตัวบินฝั่งตรงข้ามบินมาแล้วซึ่งบอกเลยว่าตัวบินฝั่งตรงข้ามก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันเพราะว่าตอนนี้ผมจะแพ้แล้วโอ้โหไม่ธรรมดามากๆสำหรับทีมฝั่งตรงข้ามและยิ่งเขามีการบินแบบนี้ผมแทบจะแบบเสียวๆอยู่เหมือนกันว่าผมจะชนะได้หรือเปล่าก็มาหวังพึ่งเกมนี้แล้วกันตัวบินเรียบร้อยโอ้โหเคาะแรงมากๆเมื่อกี้ผมเห็นเลือดแบบเลือดป้อม 50% หายไปในพริบตาเลยคือแรงสุดๆสำหรับบินตัวนี้มา ถ้าผมมีเกียร์เทพกว่านี้ผมกล้าการันตีเลยว่าผมเคาะป้อมได้เร็วกว่านี้แน่นอนทีนี้มีตัวกันบินอีกแล้วแล้วก็มีบอสคนนอกกฎหมายที่ใส่เกียร์เปราะบางผมว่ามันมีโอกาสที่เราจะแพ้ได้แต่ว่าเราไม่เสี่ยงดีกว่ามาเกมถัดไปที่เราจะเจอตัวกันบินอีกแล้วโอ้โหสมัยนี้มีแต่คนพกตัวกันบินกันเยอะมากมาขอทีมที่ไม่มีกันบินหน่อยได้หรือเปล่าทีมนี้มีตัวบิน level max ความสามารถเฮือกสุดท้ายแล้วก็ทีมภาคพื้นค่อนข้างที่แข็งด้วยมาดูกันว่าเราจะสู้กับทีมที่เล่นสายการบินเหมือนเราได้หรือเปล่าซึ่งเราก็พกตัวกันบินไปถึง2ตัวกันเลยมาดูกันว่าตัวกันบินของเราจะเอาอยู่หรือเปล่าเกมนี้มา โฟกัสกันที่ลูกเกมเกมนี้แล้วกันเผื่อเราจะสู้ทีมฝั่งตรงข้ามได้มาตัวบินของเราปล่อยตัวที่2แล้วแล้วก็จะเน้นปล่อยตัวกันบินละกันซึ่งตอนนี้บินของเขาบินมาถึงหน้าป้อมเราแล้วแล้วก็เริ่มที่จะเขกป้อมเราแล้วโอ้โหเกือบแตกเมื่อกี้ผมต้องใช้ไอเทมแล้วแหละถ้าไม่ใช้ผมว่ายังไงเราก็สู้ไม่ได้อะตอนนี้คือเราคาดหวังเพียงแค่ตัวบินของเราจะจบป้อมฝั่งตรงข้ามได้ให้เร็วกว่าเขาแต่คือบินของเขาคือบินโหดมากๆเขาแทบจะมาถึงป้อมผมแล้วและเหลืออีกทีนึงก็น่าจะแตกแล้วแหละทั้งเขาและทั้งผมเรียบร้อยผมชนะก่อนอ่ะเกือบไปแล้วเลือดป้อมผมเหลือเพียงแค่ 1% เกือบไปแล้วตะกี้โอ้โหถ้าผมไม่แบบใช้ไอเทมส่วนตะกี้คือยังไงผมก็แพ้ ประมาณนี้การสำหรับคลิปนี้ถือว่าก็เป็นอีกหนึ่งเป้าหมายที่เราต้องทำให้สำเร็จเพราะว่าตอนนี้ ruby ของเรามีถึง 3,000 ruby แล้วถ้าเราอยากจะเปิดในรอบนี้ก็ได้เหมือนกันแต่ว่าเราจะได้กล่องการันตีเพียงแค่กล่องเดียวเท่านั้นแล้วก็น่าจะยกระดับทีมเราได้ไม่ค่อยสุดซึ่งเป้าหมายของเราก็อย่างที่เราตั้งไว้เลยว่าเราจะไปเปิดในรอบของเกียร์จันทราซึ่งเป็นเกียร์ในรอบของสายไหวพริบสายว่องไวแล้วก็สายพลังด้วยซึ่งในรอบนั้นมันจะคุ้มค่ามากๆกับการที่เราเก็บ ruby ไปถึง 7,000 ruby เพื่อไปเปิดในรอบนั้นถึงแม้ว่า rate การออกมันอาจจะไม่ออกดีสักเท่าไหร่แต่ผมบอกได้เลยว่าในกล่องการันตีตรงนั้นมันค่อนข้างที่คุ้มค่ามากๆและหลังๆมานี้เขามีการนำเกียร์ในรอบของคริสต์มาสในรอบของอื่นๆเข้ามาปนในรอบของเกียร์รอบนั้นๆด้วยก็เลยทำให้มันมีความน่าสนใจที่เราจะไปเปิดในรอบของจันทราและก็มีโอกาสได้เกียร์คริสต์มาสด้วยนั่นเองซึ่งผมคาดหวังอยู่ว่ามันจะมีแบบนั้นมาอีกแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะทำมาหรือเปล่าก็ต้องรอติดตามกันอีกทีละกันนะซึ่งตอนนี้ใครที่ยังไม่ได้เก็บกิจกรรมดาวตกก็อย่าลืมไปเก็บกันเลยเพราะว่ากิจกรรมตรงนี้ได้รับรางวัลสูงสุดถึง 6,000 ruby แล้วก็กบ 9 ดาวสูงสุดถึง 7 ตัวกันเลยซึ่งมันเยอะมากๆสำหรับ ID มือใหม่ที่ได้ไปคือเกิดทันทีเลยและไปหา ruby เพิ่มขึ้นมาอีก1,000 ruby แล้วก็ไปหากบเพิ่มขึ้นมาอีก1ตัวผมบอกได้เลยว่า ID ของคุณจะเก่งมากๆเก่งแบบก้าวกระโดดกันเลยทีเดียวใครที่ได้รับรางวัลก็ถือว่าดีใจด้วยละกันซึ่งผมบอกเลยว่าผมไม่พลาดแน่นอน และผมก็มีสูตรในฉบับของผมด้วยเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันอีกทีละกันว่าเราจะได้รับรางวัลที่เท่าไหร่กันซึ่ง ID นี้ผมได้รางวัลที่ 3 มาแทบจะทุกรอบเลยแล้วก็เป็น ID ที่ค่อนข้างที่คุ้มมากๆอ่ะประมาณนี้ใครที่สนใจเติมแพ็กเกจ Ruby หรือว่าแพ็กเกจอื่นๆต่างๆในเกม LINE Rangers ในระบบ iOS ผมก็ขอแนะนำเป็นร้านเจนาพันค้า Top Up Center เลยร้านค้าจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เปิดมานานกว่า 6 ปีทางร้านรับเติมทุกแพ็กเกจในระบบ iOS สำหรับใครที่อยากจะได้แพ็กเกจไหนเป็นกรณีพิเศษหรือว่าอยากจะได้แพ็กเกจไหนก็อย่าลืมแคปรูปเข้าไปสอบถามกันได้ที่ร้านเจนาพันค้า Top Up Center ได้เลยหรือใครที่เป็นผู้ใช้งานแอป UgPhone หรือแอป LD Cloud อยากจะจัดแพ็กเกจรายวันหรือว่าแพ็กเกจรายปีก็สามารถไปจัดกันได้ที่ร้านเจนาพันค้า Top Up Center ได้เลยลิงก์ตัวจริงเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description คลิปแล้วก็ใต้ปักหมุดคอมเมนต์กันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ